สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมย่างมาเล่นหลังบ้านค่ะย่างโตเตมาเรื่อยๆมาเบิ่งกล้วยว่าสุกแล้วยังน้อ กล้วยหอมเครือนี่บ่งามปานใดค่ะพี่น้อง ย่างมาพอดีมาพ้อต้นดอกไม้ชนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยงามเป็นช่อ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องมันคืองามแท้น้อ มีต้นเดียวดอกเดียวค่ะ สวยงามหลาย นี่ค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติหัวก็เห็นจ้า เพิ่งเห็นค่ะพี่น้องเพิ่งเห็นก็เลยไปศึกษาค้นคว้าใน Google ในอินเทอร์เน็ตกับสอบถามผู้รู้ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนั้นละ ได้ใจความว่าต้นนี้คือ ต้นขี้หนอนค่ะพี่น้องต้นขี้หนอน หรือบางท้องถิ่นมันก็เอิ้นว่าใบยาหนอนค่ะ บางท้องถิ่นมันก็เอิ้นว่าหางพังพอน หางพังพอนค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมาก ได้ข้อมูลว่าสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเอาใบค่ะ เอาใบของต้นขี้หนอนนี่ ไปใส่ในไหปลาแดก หรือไหปลาร้าค่ะ ปลาร้าไหใดที่มีหนอนมันจะเอาใบมันไปแปะไว้ในไห หนอนก็จะไต่ขึ้นตามใบค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาถิ่ม แล้วก็เอาใบใหม่ไปใส่อีก หนอนก็จะไต่ขึ้นอีก บางหนอน หนอนบางตัวก็จะตายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าต้นขี้หนอนค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่าต้นบางต้นก็สูงใหญ่กว่านี้ค่ะ เป็นดอกสวยงามมากๆเลยจ้า ต้นขี้หนอนค่ะพี่น้องประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะ นำมาให้เบิ่งให้ชมหากชอบใจพอใจแล้ว กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งกลิ้งให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะพี่น้อง ประดมนำมาให้เบิ่งให้ชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า โชคดีมีชัยจ้า